สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม Node เอ็ม ซี ยู นะครับอัปเดตนะครับแรงดันและความดันแบบอนาล็อกผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับสำหรับนะครับตัว Node เอ็ม ซี ยู ในที่นี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของ Arduino Uno นะครับ ATmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับทำหน้าที่นะครับในการ Connect กับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการอัปโหลด Data นะครับไม่ว่าจะเป็น Data ในส่วนของตัวแรงดันนะครับที่ทำการอ่านได้จาก Pressure Sensor นะครับหรือว่าเซนเซอร์วัดความดันแบบอนาล็อกนะครับซึ่งนะครับมี Output ออกมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับแต่หน้าที่นี้นะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นการทดสอบและทดลองนะครับเราจึงใช้ในส่วนของ วี อาร์ นะครับแบบอนาล็อกนะครับที่มีค่าระหว่าง ศูนย์ถึงสอง กิโลโอห์มนะครับเป็นตัวทดสอบแรงดันนะครับโดยตัว วี อาร์ ตัวนี้นะครับก็จะมีแรงดัน Output ออกมาทางขากลางนะครับก็คือขาสายสีเขียวนะครับป้อนเข้าสู่ครับในส่วนของพอร์ต เอ ศูนย์ ของตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับซึ่งตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับในที่นี้ครับก็จะเป็นนะครับ Arduino Uno นะครับผูกกับตัวนะครับหรือ interface กับตัว อี เอส พี นะครับแปดสองหกหก นะครับที่จะทำหน้าที่ในการเป็นนะครับตัว Connect กับตัวสัญญาณ Wi-Fi เพื่อทำหน้าที่ในการอัปโหลด Data นะครับซึ่งเป็นในส่วนของแรงดันและความดันแบบอนาล็อกเนี่ยนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะดูผ่านหน้าเว็บแบบเป็นกราฟได้นั่นเองนะครับสำหรับนะครับตัวแรงดันตัวนี้นะครับก็จะมีค่าระหว่าง ศูนย์ถึงห้า โวลต์จาก Pressure Sensor แล้วก็ในส่วนของ วี อาร์ นะครับเรานะครับอ่านค่าแรงดันตัวนี้ได้นะครับ ก็จะทำการเขียนโปรแกรมเพื่อทำหน้าที่ในการ convert เป็น pressure หรือว่าเป็นความดันอีกทีนึงครับ โดยการเข้าสูตรนะครับ ซึ่งสูตรแต่ละสูตรก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วแต่นะครับในส่วนของชนิดของเซนเซอร์วัดความดันนั่นเองนะครับสำหรับแหล่ง power supply ของเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งมาจากอาจจะเป็น power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะครับชาร์จสมาร์ทโฟนที่มีหัว output ออกมาเป็น ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์นะครับ เสียบเข้าสู่ตัว controller ของเราก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อ Arduino ของเรานะครับผูกติดหรือว่าหรือว่า con connect นะครับหรือว่า interface กับตัว อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะเป็น Node เอ็ม ซี ยู ตัวหนึ่งได้นะครับ แต่ว่ามีข้อดีกว่า Node เอ็ม ซี ยู ที่ขายโดยทั่วไป เนื่องจากว่านะครับ source code ตัวนี้นะครับใช้ในส่วนของนะครับหน่วยความจำนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้ Arduino ซึ่งเป็น ซี พี ยู แยกออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการประมวลผลทำให้นะครับการอัปเดตกราฟผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ที่เป็นเรียลไทม์มากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับในการอัปเดตกราฟผ่านค่าแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งสามารถดูได้ตลอดเวลาและอัปเดตได้ทุกๆ วินาทีนะครับได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการ Connect กับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราตั้งเป็น Hotspot เอาไว้นะครับ อาจจะเป็น Wi-Fi ในมหาวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนหรือแม้กระทั่งในบ้านก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อ Connect เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นนะครับตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับทำหน้าที่ในการรับส่ง Data นะครับ ระหว่างเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยสังเกตได้จากนะครับตัวนะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก ของเรานะครับ ก็จะมีไฟกระพริบเป็นจังหวะนะครับ ตลอดนะครับขณะที่ทำงาน เพราะว่ามันทำการอัปโหลดข้อมูลอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับสำหรับนะครับหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการดู ข้อมูลในส่วนของเว็บกราฟของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับสำหรับส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของโวลต์อ่า voltage นะครับ ซึ่งอ่านได้โดยตรงจากตัว analog sensor ในที่นี้ก็คือ วี อาร์ นะครับ หรือ pressure sensor แบบ analog ก็ได้เช่นกันนะครับ และส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนของ pressure นะครับ โดยเอากราฟอันแรกก็คือ voltage ตัวนี้นะครับ ไปคูณกับนะครับตัวคูณเพื่อทำหน้าที่ในการแปลงค่าออกมาเป็นแรงดันนะครับทำให้เราสามารถที่จะดูได้ทั้ง สอง อย่างในเวลาเดียวกันก็คือแรงดันก็คือ voltage กับ pressure ก็คือในส่วนของแรงดันนั่นเองนะครับ สำหรับกราฟของเรานะครับในที่นี้เราก็เข้าไปที่นะครับ เอช ที ที พี thingspeak dot com นะครับแล้วก็ไปที่ Channel ที่เราได้ทำการอัปโหลดข้อมูลฝังเอาไว้นะครับ ในที่นี้คือ สองสองสามหนึ่งห้า ครับซึ่งเป็น Channel ของผมเองนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับเราก็ลองกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับตัวนะครับ ThingSpeak Web Graph ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเว็บกราฟแบบ เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งมีความสะดวกในการใช้งานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียน service นะครับในการวาดกราฟขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าการวาดกราฟเนี่ยนะครับในเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนนะครับ ใช้โค้ดที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แต่ณที่นี้นะครับเราได้ใช้ เอ พี ไอ ของนะครับเว็บ ThingSpeak ของเรานะเพื่อที่จะมาช่วยนะครับในการพอตกราฟของเราทำให้นะครับกราฟ interface ของเราเนี่ยดูสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูได้ในแต่ละจุดแบบเรียลไทม์เลยนะครับ โดยอาศัย เมาส์นะครับเข้าไปคลิกได้ในแต่ละจุดนะครับทำให้เราสามารถรับรู้ได้ในแต่ละจุดว่าจุดนั้นนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นะครับค่าออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่านะครับตัวกราฟก็จะค่อยๆ ถอยร่นลงมาเรื่อยๆนะแสดงว่ามีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เมื่อตัว Node เอ็ม ซี ของเราได้ทำการ connect กับระบบ Wi-Fi ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Arduino ของเรานะเมื่อเรียกนับในส่วนของ Terminal ออกมานะครับ เราก็จะเห็นการทำงานการอัปโหลดข้อมูลนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการอัปโหลดนะครับ voltage อย่างเช่นตอนนี้เราเราเปิด วี อาร์ เออเราปรับ วี อาร์ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่เจ็ด โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ สามจุดสี่เจ็ด โวลต์นะครับ ซึ่ง วี อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการส่งแรงดันไปประมวลผลยัง Arduino Uno ของเรานะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็นแรงดันนะครับ เมื่อแปลงเสร็จร้อยปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ในที่ของเราก็คือ หนึ่งแปดสี่ ดอท หนึ่งศูนย์หก ดอท หนึ่งห้าสาม ดอท หนึ่งสี่เก้า พอร์ต แปดสิบ ของเรานะครับ คือเป็น เอ พี ไอ ของ ThingSpeak นั่นเองนะครับ เราก็จะอัปโหลดผ่าน เอ พี ไอ key ของเรานะครับ ที่เราสมัครเอาไว้นะครับ แล้วก็โยนค่าแรงดันเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการทดสอบง่ายๆครับ อย่างเช่นเราจะทำการปรับ วี อาร์ นะครับ เป็นค่าหนึ่งนะครับ ครับ เราจะปรับสักประมาณ อ่า อันนี้น่าจะสูงสุดนะครับแป๊บหนึ่ง ผมมีมือเดียวนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่า สักประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับผลการปรับนะครับว่ามันจะเท่าไหร่ได้นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้มันอ่านอ่าประมาณ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อาจจะเบลอนิดนึงนะครับ อันนี้คือ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อเราปรับขึ้นมาแล้วปุ๊บนะครับ ตัว เอ พี ไอ ของเราก็ทำการอัปเดตผ่านโปรโตคอล ที ซี พี นะครับ ผ่าน ไอ พี address ของ เอ พี ไอ ของเราก็คือ แปด อ่า หนึ่งแปดสี่จุดหนึ่งศูนย์หก นะครับ หนึ่งห้าสามจุดหนึ่งสี่เก้า ณ พอร์ต แปดสิบ นะครับ เมื่อเราอัปเดตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ในการนะครับส่งข้อมูลไปยังเว็บกราฟของเรานะครับ ซึ่งเว็บกราฟของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการ convert Data ออกมาเป็นเส้นกราฟนั่นเอง แต่ว่าอาจจะต้องรอสักประมาณ สิบ วินะครับ อ่า ห้าถึงหก วินะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการอัปอัปเดตค่านั่นเองนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับแรงดันเหลือประมาณ หนึ่งจุดหกหก แล้วนะครับ อ่าเราก็มาดูที่ pressure ในส่วนของตัว field ที่หนึ่งครับ อันนี้คือ field ที่หนึ่งอ่า หนึ่งจุดหกหก ครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดหกหก ของเราได้อัปเดตลงกราฟเรียบร้อยแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับ เวลาอยู่ที่ประมาณเที่ยงคืน สี่ นาทีนะครับ เก้า วินาทีนะครับ หนึ่งจุดหกหก ค่าของ หนึ่งจุดหกหก ก็ถูกโยนมาณตรงจุดนี้นะครับ ส่วนในส่วนของนะครับ pressure บ้างครับ ซึ่งณที่ หนึ่งจุดหกหก นะครับ เราได้ pressure มาคูณอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเก้าแปด ตรงนี้นะครับ อ่ะ สิบสามจุดสองแปด นะครับ อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นนะครับ สิบสามจุดสองแปด นะครับ ก็จะถูกอัปเดตผ่านกราฟมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งกราฟตัวนี้จะอัปเดตอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไป refresh ตลอดเวลานะครับทำให้ง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับ เราลองปรับไปค่าอื่นบ้างนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดหกหก นะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับ มันถึงจะอัปเดตให้ มันจะใช้เวลาในการอัปเดตนะครับครั้งละประมาณ ห้าถึงหก วินะครับ เพราะว่ากว่าที่จะ connect กับเซิร์ฟเวอร์และเซิร์ฟเวอร์ทำการพอดกราฟได้เนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สำหรับแรงดัน หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอัปโหลดผ่านเว็บนะครับ เป็นค่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด ที่ปรากฏบนกราฟณตรงนี้นะครับ และที่แรงดัน หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ มี pressure อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า pressure เก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ อาจจะเป็นปาสคาลหรืออะไรก็ได้นะครับ ณ เวลาเท่ากับค่าของแรงดันก็คืออยู่ที่ประมาณ เที่ยงคืนห้านาทีนะครับ ทีนี้ เก้าจุดหนึ่งสี่ นะ ก็จะถูกอัปโหลดมายังเว็บของเรานะครับ ห่างกันประมาณ หนึ่ง วิก็คือเที่ยงคืน ห้านาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าค่าเก่าๆเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ดูได้ในหลายๆวันนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ เราปรับไปเรื่อยๆนะครับ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ทีนี้ครับมันก็จะทำการอัปเดตที่ field หนึ่งนะครับณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับฉะนั้นอ่านะครับนี้แรงดันก็จะปรากฏอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ สี่จุดเจ็ด อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ terminal ของตัว Arduino Uno นะครับ อันนี้คือในส่วนของเว็บกราฟมาคนละส่วนกันนะครับ เราเรียกผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือ ผ่านโคมนั่นเองนะครับเข้ามา สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ แต่หน้าแรงดัน สี่จุดเจ็ดเจ็ด ครับ ก็คือความดันอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดหนึ่งหก นะครับ ตรงนี้นะครับ แปลงออกมาเป็น pressure ก็อัปเดตผ่านเว็บกราฟหน้าที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งหก นะครับ ฉะนั้นแรงดันก็จะอยู่ตรงนี้นะมันคือแรงดันของ pressure ของเซนเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คืออัปโหลดทุกๆประมาณเกือบเกือบ ห้าถึงหก วิเลยนะครับ ก็ถือว่าถี่มากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ นะครับเซนเซอร์ Node เอ็ม ซี ยู ชนิดอื่นๆนะครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ Node เอ็ม ซี ยู อัปเดตนะครับ Pressure Sensor กับแรงดันผ่านเว็บเบราว์เซอร์แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ